สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง YouTube แฟนคลับลุงพล ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อเป็นการแจ้งเตือนเวลามีการอัปเดตข่าวสารใหม่ๆด้วยนะครับ ความคืบหน้าจากทางช่อง YouTube เจ้าปู่ Channel ได้พูดไว้ดังนี้ครับ หน้าขาวมันบอกว่าพระอาจารย์มั่นอกมั่นใจถามดวงธรรม ดวงธรรมบอกว่าจะไม่ทุบแน่นอนจะได้สร้างต่อ และมันบอกว่าถ้าพระมีอิทธิฤทธิ์อย่างรู้ถึงดวงธรรม ไหนลองมาบอกซิว่าใครทำน้องชมพู่ ใครทำหลานมัน มึงท้าใช่ไหม แล้วถ้าท่านพูดว่าเป็นพวกมึง พวกมึงจะยอมรับไหมล่ะ มันท้าท่าน ลองนั่งทาง นั่งทางในหรือวิปัสสนา แล้วบอกสิว่าใครเป็นคนทำน้องผลไม้ แล้วถ้าท่านพูดขึ้นมาน่ะ ว่าเป็นพวกมึงนี่ พวกมึงนี่แหละที่ทำ พวกมึงจะยอมรับไหม เป็นบ้านสามหลังนี่แหละที่ทำ มึงก็ไม่เชื่ออยู่ดี มึงก็ไม่ยอมรับอยู่ดี แล้วท่านจะพูดทำไม บางสิ่งบางอย่าง อันนี้น่ะ เป็นความเชื่อส่วนบุคคล การที่ท่านเข้ามาช่วยลุงพล ท่านก็คงจะถามดวงธรรมแล้วว่า นายชัยพลเนี่ย ไม่ใช่คนร้าย นายชัยพลเป็นผู้บริสุทธิ์ ท่านถึงเข้ามาช่วย แล้วช่วยเต็มที่ เพราะท่านน่ะถามดวงธรรมท่าน สัมผัสแล้วว่า นายชัยพลไม่ใช่คนร้าย ไม่ได้รับความเป็นธรรม ไม่ได้รับความถูกต้อง ท่านจึงเข้ามาช่วย ต่อให้ท่านนั่งทางในได้น่ะ รู้ว่าบ้านสามหลัง เป็นคนลงมือ พูดไปก็ไม่มีใครเชื่อ หรือไม่ยอมรับ เพราะอะไร เพราะเป็นเรื่องที่สากล ยังไม่เปิดการยอมรับ ไม่ว่าจะเป็นประเทศที่พัฒนาแล้ว หรือประเทศอะไร ต่างๆนะที่พัฒนาแล้ว เขายังไม่เปิดการยอมรับ เพราะว่ายังพิสูจน์ไม่ได้ ตราบใดที่เรื่องนี้พิสูจน์ได้ว่าโลกแห่งวิญญาณ โลกแห่งพลังจิต หรือเกี่ยวกับเรื่องนี้วิทยาศาสตร์ สามารถพิสูจน์ได้ ความคืบหน้าจากทางช่อง YouTube ค่อยบอกเจ้าแล้วได้พูดไว้ดังนี้ครับ คลิปนี้ผมได้เดินทางมาสผอ.นิคมคำสร้อย เมื่อเช้านี้เหตุเกิดที่สผอ.นิคมคำสร้อย เมื่อเช้านี้นางได้เอาภาพผมไปขึ้นในไลฟ์สด ไปด่า ไปว่า บูลลี่ รูปผม นี่ก็อีกหนึ่งกระทง กระทงที่เจ็ด ผมได้ปรึกษาทนายแล้วว่าให้แจ้งความร้องทุกข์ไว้ก่อน เพื่อที่จะดำเนินคดีกับ คุณนายห้องเช่า หรือคุณนายห้าล้านที่เมื่อเช้าได้เอาภาพผม ขึ้นไปห้อยไปด่าไปว่าคลิปนี้น่ะจะเป็นกรณีตัวอย่างให้ เอฟ ซี ได้ฟัง โดยจะไปสภ.นิคมคำสร้อย เพื่อที่จะดำเนินคดีคุณนาย คุณนายหนึ่ง ให้เขารู้ว่าสิ่งที่เขาทำมันผิด เราจะดำเนินการให้ถึงที่สุด กับในเคสนี้ ผมไม่ทนอย่างแน่นอน มันเล่นยันลูกผม ให้นางเดินทางมาที่นี่บ่อยๆก็ดี ที่นิคมคำสร้อยมุกดาหาร จากนู่นน่ะมาก็ร้อยโล สองร้อยโล มันไม่ใช่คอนเทนต์นะครับ ผมอยากให้ เอฟ ซี ดูไว้เป็นกรณีตัวอย่าง อยากให้ผู้หญิงคนนี้ได้รับกรรมกับสิ่งที่เขาทำบ้าง ไม่ใช่จะมาใส่ร้ายคนโน้นคนนี้ ใส่ร้าย คนนี้ เอารูปคนนั้น คนนี้มาห้อย เอามาด่า มันเป็นพรบคอมพิวเตอร์ วันนี้น่ะเราจะมาแจ้งพรบคอมพิวเตอร์กับผู้หญิงคนนี้ให้ถึงที่สุด เดี๋ยวเราน่ะมาดูว่า นางกับผมน่ะใครจะเจ๋งกว่ากัน เราจะทำให้เคสนี้เป็นกรณีตัวอย่าง ความคืบหน้าจากทางช่อง YouTube ทนายอุทัยได้พูดดังนี้ครับ หัวข้อนี้ มาจากทนายสมเกียรติ ก็เหมือนกับว่าโล่งอกเลยเมื่อคดีชัยพล ในคดีที่ท่านรับผิดชอบผ่านพ้นไปคือจบ แต่จบในรูปแบบไหนน่ะ พอใจหรือไม่พอใจขนาดไหน ถือว่าจบ เหมือนสิ่งที่มารุมมาตุ้มชัยพล หยุด หลุดไปอีกเปราะหนึ่ง เหมือนฟ้าหลังฝนอย่างที่ท่านว่า ผมลองวิเคราะห์ดูว่า ฟ้าหลังฝน แม้ไม่ใช่ฝนใหญ่ ฝนใหญ่ ยังรออยู่ ก็ยังดีระดับหนึ่ง คือไม่ต้องวุ่นวายกับคดีมากเกินไป แต่ก็ร่ำร่ำไป มีมาเรื่อยๆ การที่ผูกติด กับวังเยี่ยม เมื่อคดีพ้นแล้ว แล้วก็มีท่าทีที่ชัยพลย้ายไปอยู่วังเยี่ยม ไม่ว่าจะเพราะเหตุผลใด เพราะอยู่ที่นี่คนก็ชอบร้องนั่นร้องนี่ ไม่ได้เป็นพยาน ไม่ได้เป็นอะไรเลย มีการทะเลาะกันที่วัด ก็ยังจะบอกว่าถอนประกันชัยพล ไม่ได้ เหี่ยวเลยนะ ไม่ได้เป็นพยานนั่นด้วยซ้ำน่ะ แต่ก็เอาเรื่องทะเลาะวิวาท กันพูดไปให้เข้าประเด็นลักษณะนี้ ในวันนี้ ผมก็คิดว่า จะลองมาคิดดู ถ้ามันเป็นชีวิตเราว่าพ้นคดีสามคดีมา มันน่าจะใจเย็นลงได้ไหม ร่มเย็นลงไหม ก็ถ้าคิดถึงตัวเรา ไม่น่าจะแตกต่างจากชัยพล ที่อยากจะหนีความวุ่นวายที่นี่ ที่นี่เจาะบาดาลก็ถูกร้อง เสาไฟตั้งอยู่ในรั้ว หมู่บ้านธรรมดา มันอยู่ในที่บ้านเราน่ะ ก็ถูกร้องอีก มันเยอะ เพราะฉะนั้นการไปอยู่วังเยี่ยม เหมือนกับผ่อนคลายหลังมรสุมเข้าสู่ชีวิต คิดว่าจะจบนะ ฟ้าหลังฝน ฝนมันจะจบจริงไหม ความคืบหน้าจากทางช่อง YouTube ค่อยบอกเจ้าแล้วได้พูดไว้ดังนี้ครับ คลิปนี้จะมาฝากถึงคุณนายห้าล้าน เล่นไม่เลิก ก่อนที่จะพูดถึงคุณนายห้าล้าน ขอฝากถึงคนที่ออกมาพูดว่าจะทำนู่นทำนี่ จะจัดการอย่างนั้นอย่างนี้ ไม่เห็นได้เรื่องสักราย มีแต่คำพูด มีแต่น้ำลาย เดี๋ยวผมจัดการเองนะ อย่างนู้นอย่างนี้ อย่างนั้น ไม่ต้องครับ เดี๋ยวผมจัดการเอง น้ำลายไม่ต้อง รอชมคลิปนี้ ก็คือนางเล่นไม่เลิก นางเล่นแรง เล่นถึงเด็ก เล่นถึงผมไม่เลิก ผมมีข่าวด่วนจะแจ้งให้ทราบ สิ่งนี้ครับ มันเป็นใบยืนยัน การันตีว่าคุณนายห้าล้านติดโควิด เมื่อเช้า ผมตรวจแล้วไม่ได้เป็นโควิด แต่คุณนายเพิ่งติดโควิดเมื่อวานนี้เอง กรรมครับ ไม่มีความรับผิดชอบต่อสังคมติดโควิดแล้ว ยังไปนู่นไปนี่ ฝากถึงพระอาจารย์ด้วย ตรวจสุขภาพนิดนึง เป็นห่วงสุขภาพพระอาจารย์ นางเป็นแบบนี้ นางยังไปนู่นไปนี่ ไม่มีความรับผิดชอบต่อสังคม เจ้าหน้าที่จากโรงพยาบาลได้แจ้งกับผมมาว่ามีผู้หญิงคนหนึ่งไปซื้อยาแล้วเข้ารักษาพยาบาล แต่พยาบาลให้กลับมารักษาที่บ้าน โดยให้ยามาทาน คุณควรมีมารยาททางสังคม ไม่ใช่เที่ยวไปวัดไปนู่นไปนี่ แพร่เชื้อต่างๆให้กับสังคม วัดไทย ใครก็ขึ้นได้ เป็นที่พึ่งทางใจของคนใจบุญ ใครจะขึ้นไปก็ได้ วัด แต่ผมน่ะคงไม่ขึ้น ไม่อยากขึ้นไป เดี๋ยวติดเสนียด ว่ากันไปตามนั้น ให้นางรักษาตัวก่อน เป็นโควิด แต่ไม่ยอมบอกใคร แต่ความลับไม่มีในโลก ข่าวด่วน อันนี้เรื่องจริง แล้วผมตรวจเมื่อเช้า ไม่ได้เป็น ความคืบหน้าจากทางช่อง YouTube ใครบอกเจ้าแล้ว ได้พูดไว้ดังนี้ครับ วันนี้ได้เข้าไปคุยกับผู้ใหญ่เรียบร้อยแล้ว ผู้ใหญ่คือเจ้าหน้าที่ร้อยเวรไม่มีอะไรมากครับ รอติดตามชมตอนต่อไปของคุณนายห้าล้าน ก็มาแจ้งความเพิ่ม เดี๋ยววันหลังวันที่ห้าวันที่หก จะนัดคุยประชุมกัน เอฟ ซี ครับ ข่าวดีแน่นอน เราก็ได้มาทำตามที่ทนายบอก ผิดก็ว่ากันไปตามผิด ถูกก็ว่าเป็นตามถูก เจ้าหน้าที่สผอ.ท่านให้ความเป็นธรรม ถ้าเรื่องไปถึงศาลก็ไปสู้ที่ชั้นศาล ไม่ต้องวิตกกังวลอะไร เรื่องนี้ผมจะเอาเรื่องให้ถึงที่สุดด้วยพรบคอมพิวเตอร์ ทำให้เสียชื่อเสียง หมิ่นประมาท มีคดีอาญาครับ หนักแน่นอน ก็ให้นางได้รับ ชดใช้กรรมของนางกับสิ่งที่นางทำ คนทำไม่ดีต้องได้รับกรรม ส่วนเรื่องที่นางจะแจ้งความ เราก็ปล่อยให้นางแจ้งไป ว่าเราไปทำร้าย ว่าเราไปข่มขู่ คำพูดไหนข่มขู่ก็ให้นางเอาไปแจ้งความ มีแต่นางเดินมาถ่ายเรา เดินมาใส่ร้ายเรา มีหลักฐานก็งัดออกมา ไปแจ้งความ เอานะ ไม่ใช่ไปลงบันทึกประจำวัน จนเปลืองกระดาษเขาไปหมดแล้ว เปลืองหน้าสมุดเขา นี่ครับของแท้ มาวันนี้เป็นวันสุดท้าย ถ้ามีคดีเพิ่มนะที่เขาหมิ่นประมาทเราก็จะมาอีก ต่างกรรมต่างวาระ เอาให้ถึงที่สุด เอาให้หนัก ผมไม่ยอมอย่างแน่นอน ได้ปรึกษาทีมงานทนาย ไม่ใช่ทำตัวเป็นมาเฟีย เพราะฉะนั้นน่ะ เราจะต้องต้มไก่ให้ลิงกิน เคสนี้ ผมบอกเลยว่ามันอย่างแน่นอน